อุ้ย อุ้ย เฮ้ สวัสดีค่ะ ป๊าด วันนี้
มาแล้วมาแล้ว
วันนี้ท่านโปรโมเตอร์ใหญ่เรามาเองนะคะ
วันนี้มาเองนะคะ
วันนี้ฝนไม่ตกแน่นอนนะคะ เพราะว่า
เหลี่ยมยาวๆผมมาแล้ว
<laughs> โอ้บ่ไกลจากบ้านเฮาเด้มื้อนี้
อ๋อ
แม่ใหญ่ก็มาติแม่
บ่มีไงบ่ได้มา
แม่ใหญ่บ่มา
ชีวิตไว้มาแล้วบ่สำบาย
โอ้แสดงว่าพี่วิทย์ก็อยู่บ้านกับแม่ใหญ่
ย่านแล้วบ่ดี จ้า
อีแม่มากับอาย
มากับอ้าย
โอ้ จังว่าเมื่อคืนนี่โอ้ยแม่เอ้ย เรียกโตน
คนคิด
เรียกโตนสุคนเลยบัดนี้ร้านค้าจังหลายหลาย คนก็เฮ็ดหยังบ่ได้เพิ่นก็เข้าไปอยู่ในศาลานั่นที่แรกนั่นว่าเอ้าในศาลาอั่นเต็มศาลานั่นน่ะสิแม่นเด็กน้อยแดนเซอร์เฮาเด้เนาะว่าซั่นเด้บัดนี้ก็เลยกางกันโฮมย่างไปเบิ่งบ่แม่นเป็นแม่ค้าทั้งเบิดเลย ลูกก็เลยย่างอั่นมาเบิ่งน้ำมันนั่นเวทีมัน slope ลงจังซี่เนาะ น้ำก็ไหลเป็นทางเลยบ่แม่นน้ำอยู่ทุ่งนา บัดนี้ก็กำลังพากันแต่งหน้าบัดนี้ว่าว่าสิก็สิเล่นเนาะเพราะว่ามันลิ่นๆจังซี่ก็เล่นได้บัดนี้ทางพระครูเพิ่นก็ว่า มันมันบ่เป็นตาคือแล้วมันตกเบิดคืนเนาะลูกขับรถจากกัน ดงหลวงมาจนฮอดสารคามก็ตก ตกสุดทางนั่นแหม
มื้อคืนวันเฮาก็ตกแห้ง
เออก็ตก
แต่ว่ามันก็บ่โดน
บัดนี้ฟ้ามันเป็นไห้พร้อมเป็นตาย้านตกชั่วโมงสองชั่วโมงก็บ่เซา
ฟ้าเหลี่ยมโอ้ยฟ้าแตก
เป็นตาย้าน ก็เลย อันหลุยปุด แม่ตรงก็เลยหลุยปุด
เด้
ยืมอยู่ไสยืมอยู่มุกดาหาร
โอ้ยลุยบ่ลุยก็มาเราไปตั้งเวทีแล้วแล้วมันเอามาลุยบ่ลุยบ่ได้ดอก
บัดนี้ เออ บ่แม่นอันว่ายืมเงินหัวหน้าแม่ยืมอยู่ไส
เอ้ยก็นั่นละ ก็นั่นละ
บัดนี้ว่าบ่ได้เล่นหลุยปุดเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> ก็เลยว่าบ่ได้ใช้หนี้หัวหน้าย้อนว่าบ่ได้เล่นอยู่มุกดาหารพะนะ
บ่บ่บ่ บ่ใส่บ่ได้ดิตั้งเวทีแล้วแล้วหยังก็ต้องเอา
เออแม่นบ่ต้องไปฮอดแล้ว <laughs> จังว่าพากันได้เว้าหัวบัดนี้อัน เขาอันแจ้งว่าที่แรกแจ้งว่าเล่นแม่นบ่ให้แต่งหน้า standby บัดนี้เขาทางเจ้าภาพก็ว่ายกเลิกเขาก็เลยอันโซกันในกลุ่มว่าเอ้าแม่ตรงแล้วนอนหลับเราหูเมื่อบ่นี่เพราะเขายกเลิกว่าฉันไปปลุกเราแม่วะนะ โอ้ยก็เลยว่าอั่นมีงานอันเดียวอยู่อันมุกดาหารก็บ่ได้เล่นจ้อยแม่ตรงก็เลยรอดตัวไปก็เลยบ่ได้ใส่หนี้เมื่อคืน <laughs> เออแต่ว่าคันไปฮอดแล้วก็ต้องใส่คือเก่าเออมันได้ไปฮอดแล้ว
หน้าละได้ใส่ เออ เล่นมือมือขึ้นก็ต้องใส่เพราะว่าตั้งเวทีแล้วมันต้องใส่
อ่า ต้องใส่ <laughs> เอ้ามื้อนี้อีแม่มาอยู่ใกล้บ้านแล้วก็มื้ออื่นเราก็ไปไปโคราชแล้วก็กลับมาอยู่สองมื้อเลือกตั้ง นั่นล่ะ ก็เลยอั่นชวนกันเริ่มอยู่ว่าสิเมื่อหาไต่อึ่ง คันฝนมันตกอีก <laughs> เมื่อหาอึ่งอยู่บ้าน จ้า คุณเอ้าลูกไปแต่งหน้าก่อน
จ้าจ้าไป
จ้าแม่สวัสดีค่ะ